สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงว่าทำไมสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย จึงต้องหักเงิน 202 บาทนะคะ ก่อนอื่นต้องขอตอบคำถามก่อนว่ามีอสม.บางท่านมาถามว่า ทำไมจึงต้องหักเงินทุกเดือน ก็ หักเฉพาะคนที่สมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งมติ ที่กำหนดคือว่าถ้ามีคนตายเท่าไหร่ ก็คูณ ด้วย 50 สตางค์คือศพละ 50 สตางค์นะคะ ก็จะหักตามจำนวนคนที่ตายก็จะเก็บไปตามนั้นนะคะ ดังนั้น เดือนพฤศจิกายน 2563 มีผู้เสียชีวิต 416 ราย จึงจะต้อง หักเงินเป็นจำนวนเงิน 208 บาท เอาแล้วทีนี้ทำไมมันเหลือ 202 บาทล่ะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทราบนะคะ คือสมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทย แจ้งประกาศเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 เรื่องการหักเงินสงเคราะห์เดือนพฤศจิกายน 2563 ตามที่สมาคมหักเงินเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2563 จำนวน 200 บาท เพื่อใช้เป็นเงินสงเคราะห์เดือนตุลาคมนั้น สมาชิกที่หักเงินได้สำเร็จ 714,584 คน แต่สมาคม มียอดจ่ายจริงเดือนตุลาคม ให้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยคือ คนละ 194 บาท จากจำนวนสมาชิก 714,584 คน ที่ถูกหักเงิน 200 บาทเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ จะมีเงินเหลือมาจ่ายสงเคราะห์เดือนพฤศจิกายนเนี่ย 6 บาทนะคะ ทั้งนี้ยอดที่สมาชิกถูกหักในวันที่ 13 พฤศจิกายนเนี่ยก็คือ 208 บาท แต่มันเหลือทอนมา 6 บาทของเดือนตุลา ดังนั้น เดือน พฤศจิกายนจึงต้องหัก เพียง 202 บาทนะคะ ส่วนสมาชิกที่หักเงินไม่ได้และสมาชิกใหม่ของเดือนพฤศจิกายน จำนวน 550,416 คนจะถูกหักเงินในวันที่ 13 พย.นี้เป็น 2 ครั้ง คือ 202 บาทและ 6 บาท เนื่องจากเป็นวิธีหักที่ระบบของธนาคารสามารถดำเนินการได้ง่ายที่สุด จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ นี่คือประกาศของสมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยนะคะ สรุปง่ายๆก็คือว่า 21 กันยายนเนี่ย หักไป 200 แต่ ไปใช้จ่าย194 บาทมันก็จะเหลือมา6 บาทพอเดือนนี้มีคนตาย416 ราย ก็ จะต้องจ่าย208 บาทมันมีเงินเหลือมาแล้ว6 บาทเพิ่นก็เลยหักของอสม.ทุกท่านเนี่ยแค่202 บาทนะคะ ขอบคุณพี่น้องอสม.ทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆของช่อง ornpailinvariety บอกเล่า90 ในเรื่องราวของอสม.วันนี้ขอบคุณนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ